สวัสดีครับ ทุเรียนบ้านสวนสุวิภา ยามเย็นครับ วันนี้ก็มาพ่นในสวนของ ธาตุรองนะครับ เพิ่มเติมอีก 1 วันนะครับ พามาชม ทุเรียนนะครับ บ้านสวนสุวิภา อำเภอวานรนิวาสครับ อีกวันที่เข้าสวนนะครับ ทุกเสาร์นะครับ ว่างเว้นจากงานหลักนะครับ ก็จะเข้าสวนมาดูแลนะครับ พืชเพื่ออนาคตของเรานะครับ หลังเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต้นเล็กปี 2 เดือนนะครับ วันนี้ก็มาทำจัดโคกใหม่นะครับ ดึงใบไม้ออกนะครับ จัดการในเรื่องของใบไม้ออกให้หมดนะครับ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ มันจะเป็นการที่สะสมในเรื่องของเชื้อรานะครับ ก็ทำโคกใหม่ ต้นเล็กอยู่นะครับ ต้นเพิ่งปี 2 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูมาลุ้นต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ของเรานะครับ ก็ใบสวยแล้วนะครับ ได้ปุ๋ยนะครับ ได้น้ำนะครับ ใบก็ออกสวยงามนะครับ ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ใน 1 ปีนี้เหมือนกับดูแลเหมือนลูกเลยนะครับ <laughs> ท่านใดที่เข้ามาติดตามผมนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของทุเรียนนะครับ ผมก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเหมือนกันนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมก็สามารถ ตัวไหนที่ผมสามารถแนะนำได้ก็จะแนะนำนะครับ ก็ใดที่สนใจในเรื่องของทุเรียนก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ วันนี้ก็มาทำโคกใหม่แล้วนะครับ จัดใบใหม่นะครับ เอาหญ้าออกให้หมดเลยนะครับ เนี่ย หญ้าก็จะไม่มีเลยนะครับ ทำ เพราะว่ามันเข้า หลักๆก็คือเข้าหน้าฝนนะครับ พอเข้าหน้าฝนปุ๊บนะครับ ปัญหาของเชื้อราก็จะเยอะนะครับ เราก็ป้องกันนะครับ เติมดินด้านข้างนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ทำให้เป็นดินร่วนนะครับ ผมจะไม่คิดแต่แตกต่างจากเพื่อนนะครับ ผมจะไม่เอาหญ้าไว้นะครับ บางคนบอกว่าอาจจะ ไม่ต้องเข้าไปเหยียบตรงโคนตรงอะไรนะครับ แต่ทำให้รากหักหรือทำให้ทุเรียนตายได้ ผมคิดจากเปลี่ยนจากท่านนะครับ คิดแตกต่างจากท่านนะครับ คือผมเอาออกให้หมดเลยนะครับ คือในมุมมองผมถ้าเราทำดินนะครับทำดินให้มันเป็นดินร่วนนะครับรากมันก็จะไปได้นะครับ แต่ถ้าดินมันแน่นแล้วมันจะไปได้ยากนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าผมมาถ่ายให้เห็นในช่วงหน้าฝนนะครับ ในเรื่องของการทำโคกทุเรียนนะครับให้สภาพเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ดูใบนี่ท่านดูเลยนะครับสำหรับคนที่กลัวว่ากลัวโดนรากมันนะครับ ผมขุดนะครับพรวนดินตรงนี้หลายครั้งแล้วนะครับเนี่ยสภาพต้นก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าใบก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยแตกยอดนะครับ แต่ก็ยังใบก็ยังมันก็เขียวได้อยู่นะครับ ยังเล็กอยู่ แต่ก็พยายามนะครับปรุงแต่งไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องของปุ๋ยในเรื่องของการจัดการโคกนะครับ ก็ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ